สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Soulland New World นะครับอยู่กับผม LUNGFAPZ นะครับ
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ PC ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง 40%เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella add ไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด FJ07 คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
เอาละครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราไปด้วยนะครับกับ Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์มากมายนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเติมเกมออนไลน์ว่าจะเป็นมือถือหรือ PC เกมเก่าหรือเกมใหม่เนี่ยก็สามารถเติมได้กับ Stella นะครับรวมไปถึง Soulland New World ด้วยนะครับโอเค เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาใช่ไหมวันนี้ก็เป็นวันที่คลิปนี้อัดเมื่อวันที่ 28 นะครับ วันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับทางตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตเลื่อนระดับนะครับเป็นระดับ 86 แล้วซึ่งตอนนี้ลุงก็ยัง 85 อยู่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าระดับ 86 มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างและในกิจกรรมช่วงนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เราไม่ได้เล่นกันนานเนาะดังนั้นเนี่ยค่าพลังต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับมันก็ยังอยู่ที่ล้านกว่านะครับซึ่งได้หลายคนเนี่ยก็อาจจะ2ล้านกันไปแล้วก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาโฟกัสกันที่ตัวเกมกันดีกว่านะครับว่าเขามีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างในส่วนของระดับ 86 นะครับแต่เพื่อให้เราไปที่ระดับ 86 ดังนั้นเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ลุงว่า ลุงไปลงซิลหลัวดีกว่า ดีไหมลงซิลหลัวดีไหมอันไหนง่ายสุดเดี๋ยวแดนสวรรค์แบบเคลียร์ไปเลยแล้วกันเพราะว่า มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค แล้วเราก็ระดับ 86 เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างไว ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าระดับ 86 แล้วก็ระดับ 87 จะถูกอัปเดตเข้ามาในวันไหนนะครับทางตัวเกมบอกว่านะครับในระดับ 87 เนี่ยจะถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ 2 เดือนหน้านะครับซึ่งจะเป็นเลเวล 86 นะครับเราก็รอกันไปอีกราวๆ1สัปดาห์ นะครับก็ไม่ได้นานเกินรอเนาะโอเคตอนนี้เราระดับ 86 แล้วนะครับก็เหมือนว่าจะไม่มีการอัปเดตในส่วนของตัว เนื้อเรื่องใหม่หรืออะไรใหม่เข้ามานะครับเป็นเพียงแค่การเลื่อนระดับเข้าไป1ขั้นเท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันดีกว่าว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับลุงจะโฟกัสที่ 2-3 จุดนี้นะครับเราเข้าไปดูที่กิจกรรมกันก่อนครับ ในส่วนของตัวกิจกรรมก็มีราชามังกรฟื้นคืนชีพแบบนี้กลับมาอีกครั้งนะครับให้พวกเราได้ไปตุบตับกัน แล้วก็อันนี้ใครเอ่ย มีใครเอ่ยเข้ามาใหม่ไหม ไม่มีเนาะ วงล้อนำโชค เป็นสัตว์ขี่มังกรทองนะครับอย่างสวยงามเลย ว้าว สวยนะเนี่ย มังกรทองศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็มาเลือก รางวัลกัน ผมรู้สึกว่าผมจะขาดการ์ดของถังซานนี่แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วเลือกเป็น2อย่างนี้แล้วกัน ในการเก็บเหรียญตรงนี้ก็คือใช้เพชรซื้อได้นะครับเรามีเพชรอยู่ 5,000 เราจะลองกันดีไหมหรือเพื่อนคนไหนที่ต้องการจะจัดแบบเป็นแพ็คเนี่ยก็สามารถไปจัดได้นะครับที่สเตลล่ารับรองว่าคุ้มและถูกมากๆเลย อ่ะ มีกิจกรรมอะไรอีกไหมในส่วนของตัวอาญาศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงเป็นเจ้าหมาคอกี้ขี่จรวดอยู่นะครับ เหมือนจะ ไม่มีอะไรใหม่เข้ามาหรือเปล่าเนี่ย มีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหม ไหนนอกจากมังกรทองนี่มีอะไรปะ ไม่ได้เล่นนาน ก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับ แค่กดรับของนี่ก็ กินเวลาไปหลายสิบนาทีแล้วนะ <laughs> เลเวล86กว่าเราจะไปถึงระดับ90กันก็น่าจะ อีกนานโขเลย นานจริง โอ้โห ผมไม่ได้ไต่หอนานขนาดที่แบบ มันน่าจะยังไม่ไหวป่ะเพราะว่ามันต้องทำพลังก่อนป่ะ เหมือนจะต้องทำพลังก่อน season card นะครับผมตรงนี้ก็มี อันนี้อยู่อีก5วัน มาทำกิจกรรมกันนะครับเพื่อรับของรางวัลนะ กดรับของไปก่อน เพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้างวงแหวนวิญญาณจะใส่สมุนไพรเข้าไป ใส่อันนี้ดีกว่าเนาะอันนี้ยังไม่ได้เปิดเลย ที่เหลือก็ใส่ตรงนี้ เขายังไม่มีอะไรเข้ามาเลยเหรอครับแบบ มีกงล้อนำโชคนะ อ่ะ งั้นก็สรุปนะครับในส่วนของตัวกิจกรรมหรือว่าเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีเพิ่มเติมอัปเดตเข้ามานะครับในส่วนของตัวระดับ86นะครับก็ยังคงมีแค่ กิจกรรมไม่กี่กิจกรรมนะครับแต่ตัวที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นวงล้อนำโชคก็แล้วกันโอเคครับหลังจากที่ดูทุกอย่างมานะครับก็สรุปว่าในส่วนระดับ86เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามามากมายนะครับนอกจากกิจกรรมกงล้อนำโชคเนาะที่ดูจะเด่นๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนของ86นะดังนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่นกันสักเท่าไหร่ผมว่าเราไปสุ่มกงล้อนำโชคกันเล่นๆดีกว่านะครับเผื่อเราจะโชคดีได้มังกรตัวนี้มาขี่นะครับซึ่งก็มันก็ยากอีกนั่นแหละนะครับเรามีอยู่ทั้งหมด 5,414 เพชรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้ทั้งหมด 67 ลูกนะครับก็จะสุ่มได้ราวๆประมาณ 6 ครั้งใช่ไหมครั้งละ 10 นะครับตรงนี้ก็ถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้เพชรเพิ่มมาเราก็เอาเพชรนั้นมาหมุนอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับโอเคงั้นคลิปวิดีโอนี้ผมว่าเรามาโฟกัสกันที่การหมุน วงล้อนำโชคดีกว่าเนาะ <coughs> ในเมื่อมันยังไม่มีอะไรนะครับโอเคงั้นเราไปกันต่อเลยครับกด อุ้ย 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 <coughs> ได้มา80เพชร เขากดข้ามแอนิเมชันได้นี่ตรงนี้อ๋อ ไม่ออกครับ ไปกันเร็วเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมาก เอ้า โอ้โหพรจากเทวดาครับรางวัลรวม 1% นะครับ 1,536 เพชรได้เพิ่มมาขอบคุณครับ ยังไม่ออกนะครับ มีอยู่7เดี๋ยวเรามีอยู่ 2,001 เพชรนะครับเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มไปได้อีก26รอบนะครับ ป่ะ ยังไม่มานะครับ ถ้าได้ไอ้ 18% นี่มันได้กี่เพชรอะ ว้าว เรื่อยๆนะครับ ว้าว โอ้ไม่ได้นะ ได้อีกทีก็เป็น10ครั้งพอดีครับโอ้โหครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกี่รอบเนี่ย มันเป็นทั้งหมดกี่รอบ ยังไม่ถึง100เนาะเอ้ย100พอดีเหรอ ปุ๊บได้มาอีก240ได้มาอีก3ตัว1 2 3เหมือนเดิมเป๊ะ โอเค กดรับของตรงนี้เอ๊แล้ว เหรียญใบไม้สีทองนี่เอาไปแลกของรางวัลได้อะไรอ๋อ นี่ไงครับ เอามาแลกนะครับเรามีอยู่190นะครับมันก็แลกตาประทับได้แลกทองได้นั่นเอง ตรงนี้เดี๋ยวผมว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคัมภีร์พลังภายในอู้อันนี้ใช้500เลย อันนี้ 3,000 โอ้โห ของหายาก ส่วนตัวของลุงนะตอนนี้ลุงก็คงจะเอาทองแหละ มันไม่ได้เล่นนานนะครับนานๆจะมาทีก็ รับเป็นทองไว้ก็แล้วกันนะครับแพ็คโบนัสนี่คืออ๋อเป็นอันนี้ แล้วตรงนี้เขียวๆนี่เราไปหามาจากไหนเอ่ยมีใครรู้บ้างนะครับตาประทับก็แล้วกันเนาะ ตาประทับแบบเลือกเองนะครับเราก็เหลืออยู่20นะครับ20นี่ ไม่ได้อะไรเลยมั้งเนี่ย ไม่น่าจะได้อะไรเลยมั้งเนาะ มันมี30คือต่ำสุดใช่ไหม20มีเงินครับตรงนี้ ยังมีเวลาอีกหลายวันเผื่อได้กลับเข้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูกันดีกว่า โอเค สำหรับวงล้อนำโชคก็ ไม่ได้อะไร นะครับ ของแจกตรงนี้มีอะไรเอ่ย โอ้โห มันก็มีหลายอย่างที่ต้องทำเหมือนกันนะครับเนี่ย กิจกรรม ต้นทะเลใจยังไม่มา โอเค ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนะครับ ลุงก็นึกว่าจะมีอะไรให้ลุงแบบว่าได้มาติดตาม อะไรหน่อยสรุปมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะทุกคนโอเคก็ในเมื่อมันไม่มีอะไรนะครับงั้นเราก็น่าจะต้องจากกันไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันคือวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับทุกนี้งานยุ่งจัดๆเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ Soulland New World นะ ก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับกับ Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์นะ มากมายเลยนะ ROV Free Fire PUBG อะไรพวกนั้นนะถ้าเราเล่นเราก็สามารถไปเติมกับ Stella ได้นะครับฝากสปอนเซอร์ลุงไว้ด้วยนะไปใช้บริการเขาหน่อย <laughs>